ใช่
อ่ะ
แมน
ไปไหน
ไปปลูกต้นไม้
ไปปลูกต้นไม้
ต้นไม้
บ้านแม่ยุพิน
อ๋อปลูกต้นอะไรอ่ะ
เต็มเต็มคันรถเลย
มาจากนู้นแหละ
อ๋อจะบอก
ผักชะอม
มากับ
อาชิ
ชิ
อ๋อผักกาด
อืม
อืม
ปลูกต้นไม้
จ้า
เป็นนางไม้
อืม
ปลูกผักเงา
เงา ผักเงาผักขาเนี่ยพี่มีตีนไก่บอก
นี่ค่ะเขาเอาตีกับซี
เส้น
มันเป็นเงือง มันอย่างเงือง
อะไรที่มีเส้นมันหลดเรียบร้อย
ค่อยตักอุ่นให้แต่มันหม้อมันยังไม่เดือดอุ่นไหม
อ้าวผู้ใดเอาอันนี้
เอาไหม ถ้าไงกำลังอุ่นอยู่แต่มันยังไม่เดือด
ได้
เนาะอุ่นก่อน
แกงปลาส้ม
เอาค่อยลืม
ล้างตู้เย็น ล้างตู้เย็นกดน้ำ
ขาดไง
อืมอีเป็นผัก
อืม ไม่กินหรอ
เป็นผัก โอ้ยเป็นทางเขา
อืมแล้วข้าวเหนียวอะไรอ่ะ
ปัสสาวะกำลัง ดาดกำลังดาดไฟ ยังไงเหรอ
โอ้ได้ผักกระเฉด
เพราะว่า
มันเงือง
อันนี้
ถ้าไป ถ้าไปกินตามร้านเขาอ่ะเส้นจะน้อยเครื่องเยอะ
ใช่
น้ำเยอะๆเราตามกินคือ เส้นเยอะ น้ำน้อย
เหนียวพันยันไส้
ตายแล้วมีลงคอ
คือพี่เป็นตะยานในบ้านนี้พันยันไส้
ถึงเมนูป่ะ
ค่อยติดอ่ะ เส้นมาแต่ ซื้อเส้น
เช่น
เหนียวพันยันไส้
ปลากระเจนมาจากไหนอ่ะ
เหนียว
ซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน
อ่าคอเลย
ไม่ว่า
เหนียวพันยันเส้น
มาไหมครับ อ่ะ
อันนี้ก็
ข้าวเหนียวเลย บ่มีบ่ อ๋อหนึ่ง
ในหม้อ
หนึ่งบ่
อุ่นอยู่อ่ะ
เราต้องไปทาง เราต้องไปทางนี้
ไม่ได้ไปกินอะไรกับเขา
อ้าวก็นี่ไงกับข้าวข่อย
แบบว่า
ไหนดูที่
ไม่เห็นบอก
โขกใหญ่ไงก็เลยพะโล้
มีอะไร
ข่อยจะบอกว่าถามว่าข้าวเหนียว
โขกใหญ่ตามเบิดหน่วย
ของแดง
มีบ่
เลย
มา
อ๋อมาด้วย
จาบอกว่ายังไม่ได้ร่อง
ไม่เอาถ้วยไปใส่แล้ว
บอ
จักเทือก็เลยจัดให้จาแบบ
ที่กินแล้วทิมเลย
เหรอ
เยอะๆเลย
เออ
อืม
ถามดูเฉยๆไม่ว่า
เอาหมดมาใส่จาน
อ้าวหมดเต็มเลยพี่น้องเลย เออจะได้กินบ่กระดา
โอ้นัวนัว ไป
ไปกินเมื่อวานนี้พี่อะไม่ได้
ไปเจอร้านดังของ TikTok
น้ำมาเยอะ
แต่เสร็จได้หนึ่ง
ยังไงคิดว่ามันไม่เข้าวะ
แอนแอนไทยมาให้เบิ่งนะ
จะทำแซ่บนัว
ว่า
เพราะว่าน้ำปลาร้าเขาใส่เยอะนะ
เอาเส้นกระปุนก็ใส่ซาว
ถ้ามันไม่เค็มแล้วเราใส่ไปเลย อืม เอาเอาเส้นขนมจีนไปซานยิ่งแซ่บเลย
เสียอย่างหนึ่งปลาดัง
ปลาดัง
ฮึ
บึ้มบึ้ม
มฮึม
มันสะดุ้งปลาดังพ่อ
ข้าวเจ้าก็มีไหมแอน
ตอนตำบ่
แอน
อืม
ข้าวเจ้าก็มีนะ
เอา
เลื่อมด้วย ฟ้าเลื่อมด้วย
แอนก็มีข้าวเจ้าก็มี
ฟ้าผ่า
หมด
บอก
เมื่อวานมันมีงาน
เลยนะหมด
เอา
ค่อย
ร้อย
ไม่
ไม่
หก
หมด
ข้าว
สิบปี
ในเบิร์ดอยู่
ค่อยไปใส่บาตร
มหาสารคาม
รู้กันเลยจ้า
ฮะ
บอย
อืม
ค่อยไปใส่บาตรอยู่ข้าวเจ้า
สิริชัยมาลำ ในเมือง
เหรอ
ดีนะเราไม่ได้เข้าไปในเมือง
ทั้งบอยทั้งสาวน้อย หลายวงอยู่
เขามีงานรำอ่ะ
อืม
เขาจับมาได้ซ้อนหรือเปล่า
ได้กินแล้วข้าวนั่นน่ะ
บริการเจ้าของบอก
มือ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 
เอาไปตั้งไว้
เล็ก
มือลงมือเลย
ไหนปะล่ะ
แกง
เอาไปตั้งไว้ไหน
ไหนอ่ะตรงนี้
นี่ไงมึง
ตำตรงนี้ ต้องเพิ่มความนัวเข้าไปอีกเทน้ำปลาร้าเข้าไปอีก
อันนี้สองสองทัพพี
อืมไม่ได้หน่อยพูดเพราะว่าเสร็จมันไหล
พันสามอ่ะ
เดี๋ยวว่างๆจะมาคลุกคลุกคลุก เสร็จประมาณเสร็จประมาณสามสอนสามยุคเหลือเครื่อง
แล้วก็นัวอะไรอ่ะ
ไปเจอส้มตำเจ๊พีชเมื่อวาน
เหรอ
แสบถึงไส้เออ
อืม
แซ่บบ่
ก็มีคนส่งเธอเหรอ
นั่นเหรอเจ๊ผิดแล้วน่ะ
ราคามเหรอ
ใช่
เออเขาขายดีเนาะ
ที่มันดังในติ๊กอ่า
ขายทุกอย่างไอ้ไอ้ส้มตำยกครกอะไรนะบะ
อือฮึ เจอตั้งแต่
ซื้อให้ซื้อให้ปลาร้ามาสามขวด
ใช่ไปให้ปลาร้าด้วย
เขาบอก
แต่เขามาทักป้ามายืน มองเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
เขาก็นึกว่าใครไม่ ทำไมเขายืนอย่างนี้นานจังเลยเขาก็เลยใส่หมวกเขาเงยหน้าขึ้นมาอ้าว
เพื่อนเขาแต่งตัวขึ้นในอันนั้นเลยเหรอ
ใจเย็นนะข้าวเหนียวใจเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวแอน
หึ
แต่ส้มตำมันแล้วใส่เอี้ยมมา
แต่อากาแต่งคือจากในโรงแบบโรงงานนะนะ
อืม
แบบหลัดหลัดหลัดรูปหลัดอะไรเลยเหรอ
อืม คนละคนหรือเปล่า
แต่ ชอบพี่เธอใส่
เจ๊พิษส้มตำร้อยล้าน
เปิดเปิดเปิด คุณร้อนก็เจ๊ไข่
คนตั้งแต่สมัยเรียน
อร่อยจริงๆของกันอ่ะ แต่น้ำ เยอะๆเครื่องมันเยอะไง
ว้าวว้าวว้าว แซ่บหลาย
พริกเนี่ยแม่แม่พอเห็นเสร็จใส่พริก
พี่ที่เจ้าจะกินหวานนี่นะเขาเจอนั้น มันมันอันนี้
บอก แซ่บได้
เมื่อวานจะพัดจะหากิน ตอนเก้าโมงแล้วจะไม่เยอะ
มันก็ต้มกันแล้วมัน
อืมปุ๊มากระถินนะ
นี่อันนี้ มันคงตัวเหนียวมากมันเหนียว
ไม่ได้กินหรอก ข้าวไม่ได้กินหรอก
ได้บ้านบ้านกันหนึ่งแล้วมันขึ้นแล้ว
เนี่ยเขาซับอันนี้แล้วมันจะยาวเนาะ
อืม
พอซับแล้วเขาก็
เอาเอาไม่ใส่ใส่แล้วก็อันขูด
ใช้มีดขูด
ถ้าใส่มันเป็นร่องเฉยๆแล้วก็อันขูด
แต่บางคนเขาก็มักยาว
ใช่
คนก็มัก แหลก
มันทางค่ะ
ต้องสั่น สั่นแบบนี้โอเค
คนนี้นะลูกสาว
หยิบถึงล้อกับข้าว
สวยก็เมื่อคืนเมื่อวานนี้ที่บ้านยังไงสาวเลย
ที่มา
อันนี้คืออะไรแกง
ที่มาตอน
อืม
ทำไมป้าใหญ่เราไปป้าใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่เจ้าไม่จะเดี๋ยวมึง
ไปเยอะเบิ่งหรอ
อันนี้เป็นก้อนๆนะชื่ออะไรนะ ยายอะไรนะที่ ทำทายใหญ่แล้วเป็นก้อนเอาไปคนๆ
ส้มตำอันนั้นมันเป็นยำเหมือนส้มตำอะไรนะที่มันเป็นเขาเหมือนลูกเต๋าอะ
อืม
ที่เขาดังๆอ่ะป้าที่เราเคยไปอ่ะ
ไปเพิ่ม
เออ
เรื่องนกท่านะบอ
อืม ที่จริงมันน่าจะเรียกยำหน่อยนั่นน่ะ
เจ้าก็รู้กันหมดเลย
เคยกินครั้งเดียว
ติ๊กต็อกให้ติ๊กต็อก
เขาดังเลย
ค่อยไม่ค่อยได้ดู
โคกโคกใหญ่มากเลย
แอนบอก
คือเขาสั่งเขาแยกน้ำนะ
อืม
แยกน้ำแล้วมาคน
อืม
ปกติคือว่าวันนี้ นี่นะ มันเป็นร้านที่เขากินนะส่วนใหญ่มันเป็นเพิ่มย่าง พอก็มีจากร้านอื่นข้างนอกนั้นมันก็อยู่ข้างในเป็นหลังหม้อ แต่บัดนี้มันมีเป็นข้างนอกแล้วมาในร้านนี้ร้านนี้ แล้วเบิ้งไปเบิ้งมามันเอาเป็นร้านดังใน ติ๊กต็อก
นั่นจ้ะ
มันก็เลยแบบ
จานมาแบ่งเอา
ตัวมาเหอะ
มานั่งจกข้าวเหนียวกินเปล่า
เนื้อมีหมูอยู่ ไง
ๆ
พอแล้ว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 พอ เอาเผื่อไปให้บ้านเผื่อพี่แอนเอาไปยังไปให้บ้าน เราต้องตามไง
ไปที่บ้านมากินหรือมั้ง
ข้าวให้ก่อน
อ๋อ
เอา ร้อนๆต้มตำ
กินด้วยกัน คอยตำเขาก็มา กินนี่เขาก็ว่า
พริกนี่ว่านี่ไปเบ้ออะไรเนาะ
เวลาไปรอบแรก ไม่ได้แวะไปห้องน้ำ ไม่ได้ไปอีกแล้วนะ ต่อไปเขาจะมาหาเราเอง
เดี๋ยวจะมาหาเราเอง
เขาจะมาเยี่ยมป่ะ
จะมาส่งของเรา
เขาจะมาส่ง
มันแค่ส้มตำร้อยล้านใช่ไหม ของเราปลาร้าร้อยล้านดูได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจระดับ
เอ็ม เดี๋ยว แต่ก็เป็น เล่นอยู่แล้ว
อืม
อะไรนะ
เออ จ้องจะว่า เขาว่าอยู่แล้ว
ก็ขายเฮ็ดไปร้านก็ดีแล้ว
อืม
อะไรเกิดขึ้นได้ครับเนี่ย
ใครจะไปรู้มันบอก
อืม
ขายแม่งอย่างเดียวหลด
โอ้ยเอานะ
ทำหมดแล้ว
เออชอบเหรอเหนียวพันยันไส้
เงี้ยเลย เรียนมันยังมันดิตายแล้วมันยังดอก
แอน แอนชอบกินเส้นเลย
มันมันเป็นตอนมันยังแล้วนะ
หมู
มันคือวุ้นเส้นไหม
หมูกระทะก็กินเส้นดีดี
อืมแล้วมันก็แสบไปเสร็จมันเหนียวดี
มันคือวุ้นเส้นไหม
เดี๋ยวมัน
เส้นข้าวปุ้นบ่ เนาะคือวุ้นเส้นเนาะ
แต่ผสมมาทางนี้บ้าน
อะไรเส้นขนมจีนเหรอ
มาจันทาเขาเยอะมากเลยนะเขาไปที่บ้านแล้วแล้ว
ไหนเส้นอันนี้ก็เส้นขนมจีนบอก
ไปส่ง
เส้นขนมจีนแห้ง
เขาไม่กินบ่หรอกอ้าวมันยังเอาเบิดบ่
อ้าวอืม
เอาแต่พักพักพัก
ไปเราคนดอกเลยไปสิ ไปคนดอกมาเออ
เออ
ผสมกันแต่ มันจะทางเขาเรียกปลาบอกเขาเฉย
อืม อืมเคยลำปางอ่างเก็บน้ำเขาสักอย่างนะ มันเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ่าร้อนร้อน
โอ
ข้างสีท่าบ่ว่าเนี่ย
้
มือมือโทรหา
ทาน
เฮ้ย
อ่ะ
ผ่านมั่วผ่านตัว
มาแล้ว
<laughs> ผ่านไปเบิร์ด
ลัดปลาลัดอ้อยลัดไปหมด
เอ็ม
เหมือนกองข้าง
ค่อยวางนะเส้นเข้าไปเมื่อนั้นนะ
โอ้
โอเค
สุดยอดสุดยอด
มือไปเที่ยว
เนี่ยลัดปลาดงปลาอ้อยไปบอกเมื่อมึงพาไปยังไงไปเลยว่าหลุมทั้งหมด
เที่ยวดูแล้ว
เอาร้อนๆมาส้มตำมันทีเราอย่างเดียวเอาหุ้งพิษต้น มันเล่นเหนียว
มันบอกควรไปเอาอยู่ไส
อะไรอ่ะ
มันปะอ้วนนะ
โอ้ยเหนียว
ไม่รู้ใหญ่
ปกติก็ไปเอาให้ไอ้เสือ
ลูกดกนะบอก
แม่ป้าที่บ้านว่าอยากลองกันว่า
นี่อันนี้อะไรนะ
ป้าว่ามันแข็ง
ไม่ใช่มันแข็งมันเหนียว
เหนียว
เหนียวต้องต้องให้มัน
มันจะมีพันธุ์แบบต้นเหลืองเสือมันจะกรอบมันจะ
มักหุ่งนะมักหุ่งนะ
เออ
มันจะเคี้ยวง่าย
อยากลองดูว่ามันกรอบไหมมันเหนียวเหรอ
มันจะไม่กรอบมันเราเหนียว ถ้ามันจะมีแบบหลายๆแบบนะ
มันมันต้องกินซุป
อืม
มันต้องกินซุก
กินซุปมันจังกรอบ
มันต้องเป็นพันยาวๆ
มันจะมีพันธุ์ที่กินสุกกับกินดิบนะกินตำอะไรพวกนี้มันจะ
ยาวๆแบบ
ต้นหลังบ้านที่ประดาปลูกที่มันนอนๆนั่นแหละกรอบต้นนั้น
ส่วนมากพอก็ไปเอาต้นนั้นแหละ
อืมต้นนั้นแหละอร่อย
ต้นนั้นละกรอบ
ที่มันจะล้มเหลวไม่ล้มเหลว
มันอยู่เพื่อลูกนั่นน่ะ
ปลาส้มยังอร่อยเลย
เนาะ เอาต้นเลย
นี่มันเคยใส่ตู้เย็นกันไหมหรือเปล่าเนี่ย
หึ
ใส่ตู้เย็นไหมไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ปะ
เชื่อตู้เย็นดีกว่า
ว่าใครมากระสม
มันกระส้มโพด
ใส่ไปแล้วปะ
ไปแล้ว
อ๋ออร่อยเลย
พอตู้เย็นไม่เย็น
มันยังไม่ได้ฝากยามันคือมันเข้ามันเหมือนขับไว เดินโค้งเลยเลยหมดเลย
มันอยากกลับบ้านแย่
เหยียบอย่างเดียวเลย
มืดอ่ะ
ขับทั้งวันน่ะ
อืม
ปวดขาบอก
มืดถูก
เรียกว่าให้ซื้อไปฝากย่าพอถึงอ่ะไอ้มืดมันจะถึงแยกปัญญาแล้วมันผ่านกิ้วเลย
ไปแล้ว
มันบอกไปดีกว่า
ก็เลยมันพามาทางสว่างเลย
ลองเนี่ย
มันมีเขาไก่ว่าเนาะ
โอ้เขาไปสว่างข้างล่างนะ ไม่เหลือแวะ ทับอย่างเดียวมันเหยียบเป็นเหยียบ
สว่างมากเจริญศิลป์เลยวะ
อ่าอ่าเรื่องสิน ถ้ามันบอกเองว่าซื้อไปฝากยาเนาะให้มันจะไปทั้งบุญ ส้มเนียงปลาก็มี อ่า
เอาปลาร้ามากินนะ
ถ้าเขาเอสกระปุกนะวางให้เรา
อืม โอเค
ก่อนถึงสะพานใช่ไหมผ่านไปซื้อ
เอาเอา เอาแต่ตอนมันเด้อ
อืม
เดี๋ยวคอยแอนย่าง
ตรง
เปล่านะ
ฮะ
บ้านไหลหลอด
น่าจะมันมีบ้านเดียวนั่นแหละ
อืม อืม
มันเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วมันก็มี
มีวัด
อาชีเรากินมาได้
ใช่
เออนั่นแหละบ้านไหลหลอด
อืม
อันนั้นก่อน
ไหลหลอด
ไหลหลอด
ไร้หลอด
อ่า สะพานนั่นสะพานขามน้ำเปล่า
อืม
ขามพานกินกับตลาด
เจ้าขายปลาขายผสมหลายหลาย
แม่ พานนาค่ายอยู่แต่นั่น เมื่อโทรหา
ข้าวปลาออย
เอาปลาอ้อย
ทะลุ
ทะลุวัดเออจ้าไปยัง
ไม่ได้เบอร์ใครนะ ตัวพี่ของข่อยตัวพี่
เมื่อนั้นเส้นนั้นเข้าไปน้ำลุงมันไม่แม่
เอาเลย
ปลากลับมาคืนไฟไหม้นะ
เอาไหน
สิบสี่
เอาเลย ของของป้าก็เอาลงลงแล้วขึ้นมา
ค่อยมีหูจักทางจนฮอดสี่แยกยางตลาดนะค่อยหูจัก ตั้งแต่ไป
ผ่าน เอาเงินสีมั้ง ไม่ไม่ การตลาด
อืม
อืม
เพียวๆเลยนะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะป่ะ
ป้าไม่มาเลยกินกับต้มหน่อไม้
อืม
อ่ะตัดมาต้มหน่อไม้
นี่เขาใส่ใบมะกรูดด้วยนะ
อือหือ
ว้าวอร่อยมากเลยนะเป็นต่อน
โอ้
จัด
เพื่อนเขาอยากกินมันบ่
เออเมื่อคืนมันจะมีเจียวมันไม่ใช่ใบมะกรูดนะ
ฮะ ดูดีๆใบมะกรูดป่ะ
บ่แม่น